Lenovo ThinkCentre Neo 50S Gen 5 Small Form Factor เดสก์ท็อปขนาดเล็กเพียง 8.2 ลิตร แต่ทรงพลังเกินตัว มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและฟีเจอร์อัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน รองรับการเชื่อมต่อหลากหลาย และการทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ เหมาะสำหรับทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหรือธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพ เสริมการทำงานที่เย็นและเงียบ ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Cooling Engine ICE 7.0 ที่ปรับโหมดระบายความร้อนได้อย่างชาญฉลาด พร้อมรองรับ TUF Ultra Low Noise เพื่อบรรยากาศการทำงานที่เงียบสงบ ปลอดภัยทุกระดับด้วยโซลูชัน ThinkShield ที่รวมการป้องกันทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ พร้อม Discrete TPM 2.0 และ Kensington Security Slot เพื่อป้องกันการโจรกรรมทางกายภาพ ThinkCentre Neo 50S Gen 5 Small Form Factor ขนาดเล็ก ดีไซน์สวย ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย และพร้อมสำหรับอนาคตธุรกิจของคุณ สิ่งที่มาในกล่องประกอบด้วย ตัวเครื่อง เมาส์ คีย์บอร์ด Power Cord และเอกสารคู่มือ Lenovo ThinkCentre Neo 50Q Gen 5 Part Number 12XD00BUTB มาพร้อมหน่วยประมวลผล Intel Core i5 14500 14 Core 20 Thread Clock Speed สูงสุด 5.0 GHz พร้อมแรม 16 GB DDR5 และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบ SSD M.2 ขนาด 512 GB และ Wireless Card Intel Wi-Fi 6E ตัวเครื่องมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 Pro และประกัน 3 ปีแบบ On-Site Service สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้ที่ LINE @2beshop เบอร์โทร 02-118-6767 หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BEShop